โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะมาสอนลง adventure ใหม่นะครับ เป็น raid ของ BruteZone นะครับ อ่านถูกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ตัวที่ผมจะเอามาใช้ในคลิปนี้ครับ จะเป็นท็อปโปนะครับ แล้วก็ไทแลนด์นะครับ คูมะ โกโจนะครับ หนวดดำนะครับ เดบูล่านะครับ แล้วก็อาลองนั่นเอง นะครับ เซตนะครับสามารถปรับได้ นะครับ สามารถเอาก็อตเอเนลมาเล่นได้ เอาจิเลนมาเล่นได้ เอากัตมาเล่นได้นะครับ เอา มาจิแลนมาเล่นได้นะครับ ก็ใครมีตัวอะไรก็เอามาเล่นกันได้นะครับส่วนผมเนี่ยเอาตัวที่มีเนี่ยเอามาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าใน raid adventure กันเลย ขอแนะนำร้านซีบายช็อปบริการขาย ID เกมไก่ตันต่างๆ ID ไก่ตันผลเสือ ID ไก่ตันโมจิผลตื่น ID ไก่ตันเผ่า V4 tier 10 ไก่ตันอนิเมะ adventure การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆ ว่าจะเป็น Free Fire ROV ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำการลองหลายรอบแล้วนะ ว่าจะเล่นสามารถเล่นแบบไม่ต้องใช้โกโจได้ไหม ผมยังหาทางไม่ได้นะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้ก่อนนะครับ ถ้าผมหาทางได้เมื่อไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนนะแบบไม่ต้องใช้โกโจ นะครับ แบบ AFK แบบวางตัวปุ๊บ AFK ได้เลย นะครับ โอเคครับ เริ่มจากการวางหนวดดำที่ตรงนี้นะครับ wave แรกนะครับ ชิวๆนะ ค่อยๆเล่นนะครับ มันวางตัวชิวๆอยู่แล้วนะสำหรับ wave แรก นะครับ ให้เราเริ่มวางโกโจก่อนเลยครับ นี่ครับ วางโกโจตรงนี้นะครับ7ตัวนะครับ ผมลอง auto แล้ว ไม่ได้นะครับ auto โกโจไม่ได้นะ แตกอยู่ดีนะครับ โอเค วางไปครับ7ตัว หรือจะวาง8ก็ได้นะผมวาง8แล้วกัน เดี๋ยววางโกโจก่อนนะไม่ต้องรีบครับ ชิวๆครับ ไม่ต้องรีบวางตัว damage ครับ wave แรกมันชิวๆอยู่แล้ว วางโกโจไป โอเค วางโกโจไป ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เราจะเริ่มวางคุมะนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะตีทั้งวงนะครับ คุมะ8ตัวนะครับ อัพตันแค่2ตัวพอนะครับ อีก6ตัวเนี่ยไม่ต้องตันนะครับ นี่เอาเป็นขั้นนี้พอนะ จะได้ save เงินนะครับ นี่ขั้นนี้พอนะครับ แล้วก็นี่4ตัวนะครับตรงนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผม warp กลับไปก่อน กลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเซตตัวก่อนไง แล้วก็อาลองนะครับ อาลองนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ1ตัว อัพตัน นี่ครับ มันจะตีทั้ง map เลยนะครับ อาลองตัวนี้คือตีทั้ง map เลย ใส่มาคู่กับ ออฟบลูไอ นะครับ ต่อไปนะครับ จะวางในส่วนของท็อปโปนะครับ ท็อปโปนะครับ ผมจะวางไว้ประมาณ ตรงนี้นะ ประมาณตรงนี้ข้างหลังนี้ นี่วางตรงนี้นะครับแล้วก็อัพเลย นี่ครับทโปะก็จะเก็บมาเหลือขอบนิดนึงนะถ้ามันเหลือขอบเนี่ยเหลือขอบอะไรพวกนี้เนี่ยก็ขยับมาได้นะขยับมาตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเราขยับมาเนี่ยมันก็จะตีไม่ถึงตรงนี้นะครับอันนี้ก็ลองไปวางกันนะแต่จริงๆวางตรงนี้ก็ได้ครับตามผมเลยก็ได้ ต่อไปนะครับจะวางในส่วนของเดบูล่านะครับ เดบูล่านะครับเดี๋ยวจะวางตรงนี้ นะครับวางตรงนี้2ตัวนะครับ นี่2ตัวอัพตันนะครับเดบูล่ามันอัพไม่แพงนะครับอัพตันเลย จะสังเกตว่ามันจะไม่ถึงข้างหลังนะครับไม่เป็นไรครับ เรามาวางตรงนี้ครับอีก2ตัวครับ นี่ครับ ตรงนี้2ตัวครับอัพครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ทั้งหมดอีก4ตัวนะครับมาวางไว้ข้างหลังนะครับตรงนี้เลย4ตัวนะครับ นี่วาง กระจุกกันไปเลย4ตัวตรงนี้ แบบนี้เดี๋ยวอัพก่อน อัพ อัพ อัพเนบูล่าตรงนี้นะครับสามารถขยับมาได้นะ ขยับมาตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนเผื่อแบบมีคนมาเล่นแล้วแบบวางไกลไปอะตรงนี้ตีไม่ถึงเนี่ยจะชนะไหมพี่ยังไหวอยู่นะครับยังชนะอยู่นะเพราะว่ามีเดบูล่าข้างหน้าอยู่แล้ว นะครับก็จะเหลือเงิน260,000นะครับเอามาวางอาลองเพิ่มได้ครับ แต่อาลองจะไม่ตัดแล้วนะจะได้แค่ขั้นนี้ นะครับก็วางอาลองไป4ตัวตรงนี้ โอเค4ตัวครับเงินเหลือ 81,000 ทำอะไรครับ อัพคูมะได้ครับหรือจะวางอาลองเพิ่มก็ได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะขยับตัวนิดนึง นะครับเดี๋ยวขาย อย่างที่บอกนะครับตรงนี้มันก็ยังชนะนะแต่ถ้าให้ดีเนี่ย วางขยับไปหน่อยด้วยครับเดี๋ยวผมจะวางขยับไปเพราะว่าเงินมันเหลือ นะโอเค ขยับมาหน่อยตรงนี้ ถึงไหม ก็ยังไม่ถึงแต่ก็ขยับมาโอเค ถึงยังวะ ไม่ถึงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร วางเนบูล่าอ้าวเหลือกลายเป็นเหลือ3ตัวซะงั้นวางตัวหนึ่งไม่ได้ อัพไม่พอ เป็นอะไรไหมไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับคูณ3ไปเลยครับชิวๆครับตรงนี้คูณ3ไปเลย แล้วก็เดี๋ยว งาน skip wave ได้เลยนะครับ skip wave ได้เลยนะผมกด skip เลย wave 1 wave 2ชิวๆครับโกโจยังไม่ต้องกดครับนะเพราะว่ามันยัง wave 2อยู่นะครับ wave 2ก็ยังไม่มีอะไรครับชิวๆนะครับโอเค ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรคูณ3ไปครับรอมันตี นะอันนี้ตรงนี้ผ่านอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยว AFK ให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะโอเคครับเข้าสู่ wave ที่3นะครับ wave ที่3นี้เนี่ยสามารถหยุดเวลาก็ได้หรือไม่หยุดเวลาก็ได้ นะถ้าคุณไม่หยุดเวลาเนี่ยมันจะชนบ้านนะครับเลือดมันจะชนบ้านประมาณ 300B ถึง 400B นะครับก็คือยังไม่แตกนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับด้วยการ AFK อีกนะครับผมจะยืนนิ่งๆนะผมจะยังไม่หยุดนะครับจะไปหยุดเวลาเวฟที่4นะครับโอเคงั้นก็ปล่อยเลยนะครับเหมือนเดิมยืนนิ่งๆกันเลย อ่ะโอเคครับตอนนี้ชนบ้านไปแล้วนะเลือดเหลือ193ล้านนะครับผิดคาดไปประมาณ100ล้าน ไม่ <laughs> เป็นไรครับยังผ่านอยู่ดีนะครับครับเดี๋ยวเว็บนี้นะครับเราต้องเริ่มกดโกโจแล้วนะครับแนะนำว่าให้เป็นแบบคูณ1หรือคูณ2นะครับอย่าคูณ3นะคูณ3ไม่ไหวนะผมลองแล้วแตกนะครับโอเค เดี๋ยวให้มันเข้ามาในวงเดี๋ยวเราจะหยุดเวลากันนะครับ อ่ะโอเคครับเว็บ4จบแล้วนะครับเมื่อกี้นี้นี่ถ้าเกิดใครดูนะที่มันเหมือนจะแพ้เหมือนจะแตกเนี่ยเมื่อกี้นี้คือผมลืมกดคุมะนะครับ <laughs> ลืมกดคุมะนะครับมันเลยเป็นแบบนั้นนะ จริงๆเซตนี้มันถูกแล้วนะครับแต่ผมลืมกดคุมะนะขออภัยนะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงไปไกลจังผมลืมกดคุมะครับ เอาขยับบักก็เดี๋ยวเหมือนเดิมครับเว็บ5ทำเหมือนเดิมเลย โอเคครับผม ก็กลับมาอีกรอบนะครับสำหรับตอนที่ผมกอคลิปนะ นี่นะครับคุมะนะครับ เราจะกดประมาณตรงนี้นะครับ เราจะต้องกดคุมะแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลืมไง <laughs> นี่นะครับ ก็เดี๋ยวกดคุมะเลยนะครับ ปุ๊บ จะว่ากลับไปตรงมุมนู้นนะครับ นี่ว่าไปมุมนู้นเลย นะครับไปไกลมากๆเลยนะ โอเค เลือดเหลือเท่าไหร่เอ่ย604นะครับ จริงๆก็ผ่านแล้วล่ะ ไม่ต้องหยุดเวลาแล้วนะครับ แต่ว่า เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ โอเคครับ ตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดเวลาในส่วนของตัวนี้นะครับ อาลองนะครับ ปุ๊บ หยุดเวลานาฬิกาสีทองนะครับ ไม่ทับกับโกโจนะ อันนี้นี่ เป็นนาฬิกาทองนะครับ แป๊บเดียวหายไปแล้ว <laughs> แต่ก็ถือว่าหยุดแล้ววะ เดี๋ยวหยุดต่อ เดี๋ยวหยุดกันต่อ นี้น่าจะไกลเกินนะครับ ระยะไม่ถึงนะ โอเค เดี๋ยวผมไม่ตัดละ เดี๋ยวให้ดูกันเลย เขาเป็นระยะแล้วก็กด โอเค เลือดบ้านเหลือเท่าไหร่ครับ193 ล้าน เลือดมันเหลือ108ชนะแล้ว ชนะแล้วครับ ชนะแล้ว ชนะแล้ว ปล่อยเลย เราปล่อยเลย เราปล่อยได้เลยนะ ให้มันชนบ้านหรืออะไรก็ได้นะ ถ้าเกิดเราขี้เกียจแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ raid ใหม่นะครับ ไม่ต้องมี God Enel นะครับ ไม่ต้องใช้จีเลน ไม่ต้องมี ตัวอะไรอะ ตัวที่แบบคนทั่วไปใช้กันอะนะครับ เขาจะใช้มาเป็นอาลอง นะครับ กับ เดบูล่า เนี่ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องมีนะ 2 ตัวนี้ใน damage นะ damage จ๋าๆเลยนะครับ จริงๆเนี่ย เราสามารถเอาตัวมาแทนท็อปโป แล้วก็เอามาแทนส่วนของคูมะได้นะครับ แต่ว่าผมต้องไปหาตัวก่อน แล้วผมจะมาทำคลิปเพิ่มให้ทุกคนดู นะครับ ก็ชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ได้แล้วครับ 125 สตาร์ดัส นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้ ใครมีเซตอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ